วันนี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับที่6ไปที่5นะครับ มิถุนา2565นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงนะครับ59นาทีก็คือ3โมง เช้านะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้จะพา นะครับ มาดูทีวีนะครับทีวีตัวนี้48นิ้วนะครับ48นิ้วของ Samsung นะครับของ Samsung เป็นรุ่นตระกูล J นะครับตระกูล J อันนี้เป็นรุ่นUA 48J นะครับ 6200 AK นะครับผมรุ่น48นะครับ48นิ้ว นะครับผม อาการนะครับมาดูกันโอเคมาดูอาการกันนะครับจะเปิดเป็น YouTube นะครับ เดี๋ยว นะเห็นไหมครับเห็นไหม เริ่มเห็นไหมอาการนะครับเห็นไหม นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ทันได้เปิดแป๊บนิดเดียวเองนะครับเปิดใหม่ นะครับรู้สึกจะเป็นแสงเดี๋ยว ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะดูให้ชัดๆนะครับมาดูอาการนะครับ แค่เปิดมาอย่างนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวเปิด มันเล่นYouTube ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ สามารถเปิด YouTube ได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แสงจะคือ ภาพจะจางลงไปแล้วก็แบ็คไลท์ติดนะครับนี่เห็นไหมเคาะเบาๆเห็นไหมที่ช่างกบบอกตัวนี้นะครับ เคาะเบาๆจะมีแสงเห็นไหมเวลาเราเคาะจะมีแสงขึ้นมานะครับนี่ ถึงบอกเคาะคือยังไม่เป็นเยอะนะครับยังไม่เป็นเยอะนะครับผม ยังไม่เป็นเยอะก็คืออาการจอเสียแหละครับถ้าเปลี่ยนจอก็คือใช้ได้นะครับผม ตัวนี้มาดูนะครับ มาดูในส่วนของที่จะทำนะครับเดี๋ยวต้องเอาออกมาอยู่แล้วนะครับผม เอาออกมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน แป๊บนึงนะครับ คือ ปกตินะครับปกติไฟนะครับเดี๋ยวรู้สึกว่าจะสว่างมากเลย ไฟนะครับมันจะมี2หลอดมีหลอดตรงนี้นะครับมีหลอดตรงนี้นะครับผม หลอดตรงนี้แล้วก็หลอดตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือหลอดถ้ามันเสียหลอดตรงนี้จะไม่ติดนะครับมันมี2หลอดนะครับ LED มี2หลอดนี่ตรงนี้ LED 1อันนี้ LED อีกตัวหนึ่ง LED อีกตัวหนึ่งนะครับมี2 LED 2ดวงถ้าติด2ดวงก็คือทำงานปกติ แต่ถ้า ในส่วนนี้นะครับ ช่างกบไม่ได้วัดไฟไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือไม่ต้องไปวัดไฟนะครับไม่ต้องไปวัดไฟอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่า ตัว T-Con ตัวนี้มันไม่ได้เสียนะครับมันไม่ได้เสียนะครับมันเสียที่ จอนะครับไม่ต้องไปวัดไฟนะครับถ้าเกิดว่ามัน ช่างกบดูหลอดข้างบนตรงนี้ตอนที่มันเป็นหลอดตรงนี้ไม่ติดนะครับก็คือในส่วนของไฟ ไฟเลี้ยงจอ มีปกตินะครับมีปกติแต่ว่ามัน protect ไงมัน protect ก็คือไฟVGL มี VGH มีแล้วก็ไฟ VCOM อะไร มีครบหมดนะครับแต่ว่ามัน protect จอมันเสียจอมันเสื่อมสภาพมันก็เลยทำให้ไฟในส่วนนี้หายนะครับหายเป็นบางจุดนะครับแต่ช่างกบไม่ได้วัดนะครับรู้อยู่ว่ามันจอมันเสีย แต่ไฟดวงนี้ติดดวงเดียวนะครับดวงนี้ไม่ติดถ้ามันมีปัญหานะครับถ้ามันผิดปกติ ช่างกบ ตอนที่ทำอ่ะโอ้โห กว่าจะทำได้นะครับ รู้สึกว่าจะ ประมาณติดไปประมาณ 4-5 รอบนะครับ 4-5 รอบ เพราะว่ารอบแรกอ่ะติดไม่ผ่านรอบ2ติดไม่ผ่าน รอบสุดท้ายรอบที่5ติดผ่านนะครับ ก็ต้องขออธิบายนิดนึงนะครับผมอย่าหาว่าเอ๊ะทำไมนานทำไมพูดเยอะจังทำไมไม่ทำให้มันจบๆไปเลยมันคือต้องอธิบายนะครับผมเพราะว่ากว่าจะหาได้กว่าจะเอามาให้ เพื่อนช่างได้ดูนี่คือมัน โอ้หลาย คือพูดง่ายๆมันต้องไล่อย่างโน้นอย่างนี้กว่าจะมาทำเป็นในจุดนี้ให้มันสำเร็จนะครับผม ก็คือเป็นฝั่งนี้นะครับ ไม่ต้องไปถอดสายเพเหมือนที่คลิปที่ช่างกบเคยทำไม่ต้องไปถอดสายเพอะไรนะครับแค่แปะ แล้วก็วิธีวัด พูดง่ายๆวัดยังไงมันก็ปกติหมดนะครับปกติ อันนี้เคสนี้คือช่างกบอ่ะ แปะมั่วมาครับ แปะไปเรื่อยๆนะครับแปะทีละ6แถว ทีละ6แถว6เส้นนะครับแปะทีละ6แถว6เส้น ช่างกบ mark ไว้แล้วล่ะว่าแถวไหนนะครับอาการของเครื่องนี้นะครับที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้ ช่างกบจะแกะไปแปะ แกะออกโอ้ยระวังด้วยครับตรงนี้ มันสายแพรมันนี่ตรงนี้นะครับ สายแพรมันเดี๋ยวมัน นี่ จะมีสายแพรตรงนี้ นะครับ นี่มันกลัวมันขาดนี่อย่างนี้ระวังด้วย นี่ ปึ๊บเอาออกแปะฝั่งซ้ายนะครับถ้าหันหน้าเข้าข้างหลังนะถ้าหัน ข้างไปดูหันหน้าเข้าข้างหลังมันอะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทีแรกแปะฝั่งขวาฝั่งนี้ไม่หาย คือ เราก็ต้องจริงๆถ้าทำตามช่างกบแล้วมันไม่ได้ก็ต้องแปะดูนะครับแปะดูนะครับเพราะว่า บางทีก็แปะฝั่งนี้นะครับ ดูยังไงนะครับเดี๋ยว เอาไปดู ที่โต๊ะดีกว่านะตอนนี้ มันรู้สึกมันไม่สะดวก บางทีแปะแล้วไม่หายก็มีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับบางทีนะครับ บางทีแปะก็หายนะครับแล้วแต่ นะครับไม่ใช่ว่าจะหายสักทีเดียวนะครับ มาดูกันที่โต๊ะนะครับผม มาดูกันที่โต๊ะนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดทีคอนนะครับที่แปะในส่วนไหนแล้วก็บางทีแปะไม่ถูกก็ต้องมีการแปะ ไปเรื่อยๆนะครับผม มันต้องเป็นประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าแปะ อย่างเดียว อธิบายไปด้วยจะได้รู้ว่าในส่วนนี้นะประมาณนี้นะครับ มันจะมีคือต้องนับ จากตรงนี้นะครับนับจากตรงนี้นะครับ ช่างกบจะแปะโดยที่ คาดการเอานะครับคาดการเอานับเอา ว่าต้องแปะในส่วนไหนนะครับ อย่างตัวนี้ฝั่งนี้ แต่ตอนแรกช่างกบแปะจากนี่นะครับมา นี่ละ ต้องแปะดู ทีละ6แถว1 2 3 4 5 6แปะมานี่แล้วก็1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นับทีละ6นะครับ แปะไปเรื่อยอ่ะไปเจอ น่าจะเกิน5ครั้งแล้วช่างกบแปะตรงนี้6 6 6มาเรื่อยๆจนตรงนี้คือแปะแล้วมันไม่ใช่อ่ะ นะครับก็เลยมาแปะฝั่งนี้ดูนะครับ ฝั่งนี้ช่างไอในส่วนนี้ช่างกบจะไม่แปะนะครับนี่ตรงนี้นะครับในส่วนสัญญาณมันตรงนี้ไม่แปะนะครับ ไม่ได้แปะไม่ได้แปะเลยนะครับยังไม่แปะไม่ใช่ไม่แปะยังไม่แปะถึงนี่เลยช่างกบแปะถึงนี่แค่นี้ ก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ก็มีเดี๋ยวนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แปะจากนี้14 15 16 7 8 19 20 21นี่แปะตรงนี้มาถึงนี่นี่จากขีดนี้มานี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้ตัว นี้ของสายแพรนะครับช่างกบทำไว้แล้ว นี่นะตัวนี้นี่ไงขีดไปแล้ว นี่ไงครับ นี่หันไปอย่างนี้ ต้องนับหนึ่งฝั่งซ้ายมือนะครับนับจากฝั่งนี้ จะแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ14 14นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ติด15ติดเส้นที่15นะครับ15 15 16 17 18 19 20 21 21ติด21นะครับ นะครับ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ติดเส้นที่15 16 17 18 19 20 21 7เส้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ติด7เส้นติด7เส้น ประมาณ6-7เส้นนี่แหละครับ7เส้นแคปไว้เลย เดี๋ยวช่างกบจะแปะให้ดูนะครับ โอเคนะ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ นะครับผม คือถ้าไม่ติดถ้าเกิดว่า จริงๆช่างกบอยากจะแกะไอ้ลายปริ้นออกเลยนะไอ้ไม่ใช่ลายปริ้นลายทองแดงนี้ออกเลยนะครับแต่ว่าบางทีเราติดให้มันได้ก่อนนะครับค่อยว่ากันว่ามันใช้ได้ไหมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวช่างกบจะมาติด นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม โดนอะไรมั้ง นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคใส่กันเลย เวลาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ให้มันดีๆนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้ระวัง สายมันนะครับ ใส่ให้สุดอย่างนี้นะครับใส่ให้สุดเลย พับเข้าไป จับไว้ดีๆนะครับ ปาบเข้าให้ ปาบเข้าให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่นี่ก่อนทีคอนก่อนนะครับ คลิปนี้เหมือนจะสั้นนะครับแต่ไม่สั้นเพราะว่า ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ต้องอธิบายนะครับ ไม่ใช่ว่า บอกวิธีอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากตรงไหนมันเกิดยังไงอะไรยังไง ความเป็นมามันยังไงถึงได้ตัดไม่ใช่ว่าตัดอย่างเดียวนะครับมันก็ต้องอธิบายนะครับ อย่าใจร้อนครับทำอะไรนะครับค่อยๆ จะได้รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไรทำไมต้องตัดทำไมต้องแปะสกอตเทปเพื่ออะไรยังไงนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม คลิปนี้เหมือนจะสั้นแต่ว่า อธิบายกันนิดนึง นะครับ เพราะว่า อยู่ดีๆก็มาแปะทำไมเห็นเขาแปะก็แปะกันไม่รู้แปะทำไม ทำไมต้องแปะอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะครับ ตรงนี้อาการนี้ก็คือแก้ไม่ได้นะครับก็ต้อง แปะดูถ้าบางทีแปะแล้วมันไม่ได้ก็คือจอเสียอย่างเดียวนะครับคือ จะช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ อาการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทีคอนนะครับจอมันเสียนะครับ เสื่อมสภาพนะครับอาจจะไม่ถึงเสียมากตัวนี้อาจจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับเริ่มเสื่อมสภาพถ้าเสียมากๆบอกเลยว่าเปิดแล้วปุ๊บดับเลยบางทีเปิดขึ้นมา ไม่มีโลโก้เลยเปิดขึ้นมาก็ติดปกตินะครับติดปกติแต่ว่ามีแต่เสียง นะครับไม่มีภาพนะครับ ก็คือ ไม่มีภาพมีแต่ backlight ติดเหมือนช่างกบบอก เคาะจอดู backlight ติดนะครับ ใส่แป๊บนึงนะครับ บีบเข้าไปปุ๊บ แปะเลย ผมตัวนี้ด้วย ยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องขออภัยดูกันไปเรื่อยไม่งั้นก็กดจังหวะ ช่วงที่สำคัญก็ได้นะครับ บางท่านอยากให้อธิบาย อยากให้อธิบายหน่อยนะครับบางทีก็ รำคาญเสียเวลาทำไม ไม่ทำสักทีอย่างเงี้ยเห็นบ่น มีบางคลิปก็บ่นแต่ไม่ค่อยเจอหรอกครับ เจอ เปิดแล้วนะครับผม เห็นแต่ช่างกบ นั่งถ่ายขอบคุณมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ค้างอยู่ YouTube เลย ปิดไมค์ก่อน มาแล้วนะครับผม บางทีเราสังเกตจะไม่เห็นนะครับ นี่ สังเกตดูไปไหนแล้ว กบปิดโอ้ย ปิดเมื่อกี้นี่นอนทับไอ้ขามไปโดน นะครับไม่มีปัญหาแต่ภาพมันจะมีเส้นหยาบๆนิดเส้นหยาบๆถ้าไม่สังเกตคือ ไม่มีปัญหาครับโอเคขอบคุณมากครับผม